สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดต2จี้เครื่องรางใหม่เข้ามาปะเราไปดูความสามารถของจี้ใหม่กัน นี่นะจี้ใหม่นะครับมีปืนหมัดเชี่ยจื้อกับรองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะ ปืนหมัดเชี่ยจื้อเนี่ยมีมา2เวอร์ชันนะมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน limited ความสามารถเหมือนกันเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับเรามาดูความสามารถของปืนหมัดเชี่ยจื้อกันนะ ทุกการทอยเต๋าของฉันก็จะมีโอกาส70 เปอร์เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะผลักฝ่ายตรงข้าม ไปพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะแล้วนะครับมีโอกาส 45 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์คำพิพากษาของเชี่ยจื้อคำพิพากษาของเชี่ยจื้อเนี่ย เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าจะขโมย marble ของฝ่ายตรงข้าม 30 เปอร์ไอ้จี้เนี้ย ไอ้เนี่ยปืนหมัดเชี่ยจื้อเนี่ยมันขายกับความสามารถหนึ่งของการ์ดเพทิสโลมี่นั่นเองนะครับผม มาต่อที่จี้ที่2นะรองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะครับความสามารถของจี้นี้นะ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 45 เปอร์เลือกย้ายไปหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะมีโอกาส 60 เปอร์นะครับเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คจะได้รับ ติดตั้งกับดักสปริงนะยังไม่หมดนะเมื่อเกิดคำเตือน victory ก็จะมีโอกาส 95 เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้าม จี้เนี้ยเนี่ยมีไปหัวมุมหรือไปพื้นที่พิเศษมีสร้างกับดักสปริงแล้วก็มีกันมิก1ครั้งว้าวแจ๋วเลยนะ2จี้เนี้ยผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการ์ด ผีเสื้อสมุทรนะครับผม วิธีการหานะครับก็ตามหา เชี่ยจื้อสุดแกร่ง A บวก2ชิ้น จดหมายของเชี่ยจื้อ A 3 ชิ้นนะครับก็จะแลกหมัดของเชี่ยจื้อ S ได้จากนั้นเราก็สะสมให้ครบ4ชิ้นเอามาแลกจี้ที่เราอยากจะได้ได้นะครับจี้ที่มีมาในเวนนี้นะครับมี หมวกท่องเที่ยวของบิสกิตนะ ตุ๊กตาซัมเมอร์ การ์ดเชิญกับดัก เกาะลอยฟ้าหลุมดำ รองเท้ากักขังยูนิคอร์นและก็ปืนหมัดเชี่ยจื้อนะครับผมเนี่ยอยากได้รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะ ผมมีเพชรอยู่นะครับนับแค่เศษพอเนาะ 29,700 เดี๋ยวมาดูกันนะผมเนี่ย จะปิด รองเท้ากักขังยูนิคอร์นกี่เพชรนะ ฟาบ นะเริ่มเลยนะ50เพชรแรกผมได้ A บวกฟรีมาหนึ่งเท่ากับหา A บวกเนี่ย อีก7อันนะครับ A แสงมาแสงไม่มานะครับแสงไม่มาแสงไม่มาไม่ได้ลุ้น ฮะแสงไม่ขึ้นแสงเฮ้ยแสง ยังไง A นะครับ แสงมา แต่ว่า A บวกไม่มานะS เลย มาไหมไม่มานะครับไม่มา แสงมาแต่ว่าวัตถุดิบไม่มา แสงไม่มาแต่ A มา เดี๋ยวเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ700หายวับ ถ้าใครนะครับ เพชรยังไม่พร้อมก็รอเวอร์ชัน dark เลยครับผม ผมเนี่ย <laughs> ทำมารีวิวก่อนนะ มาบ มีอะไรไม่มีอะไร แสง A บวกไม่มานะ เฮ้ย <laughs> ยากจังทุกคน ทำไมมันยากงี้ แสงไม่ขึ้นเลย มาเถอะ พันกว่าแล้วนะ ไม่มานะครับไม่มา เฮ้ย <laughs> การ์ดเราก็โดนหนักแล้ว จี้จะโดนหนักอีกเหรอ เห็นใจแล้วหน่อยเห็นใจแล้วหน่อยเพื่อน ทุกคนเอบวกไม่ออกเลย เฮ้ย มาเถอะไม่มานะ โอ้โหกิบเลย <laughs> อีหยังวะ สุ่มนอกอีเวนต์ปะเนี่ย คะแนนลัคกี้ก็เงียบเลยนะ ไม่ติดเลย <laughs> ในร้านค้าลึกลับนี่มี S ขายด้วยนะคนมันสุ่ม 1-5 ชิ้นนะราคา69 บาทนะครับ ใครที่ เพชรน้อยๆอ่ะเติมได้นะ ยังไงเนี่ย โอ้โหทุกคนเท่าไหร่เนี่ย 1,700 <laughs> เดี๋ยวนะ 1,700 ผมไม่ได้ไอ้บวกเลยทุกคนโอ้ย ยอมดีไหมเนี่ย โอ้ 1,700 ไม่ได้เลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดก่อนนะเผื่อภาษาอินโดมันจะออกดีนะ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดแล้วทุกคนไปสุ่มต่อนะครับผม ฟับ แสงไม่ขึ้นนะ แสงขึ้นแต่ว่ามันเป็นสีทอง ยังไงชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นแสดงว่า <laughs> ไม่ได้วัตถุดิบนะ ที่อินโดเนี่ยถ้า ได้วัตถุดิบ A บวกชื่อมันจะขึ้นนะ โอ้โหแสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้นเลย ยังไง A อะไรครับเนี่ย <laughs> A บวกหายทุกคน A บวกที่หายไป มาแล้วชิ้นแรก รวมกับของฟรีเป็น2นะ2แล้ว2แล้ว ขายอีก6 ชิ้น <laughs> โอ้โห ยากเลยวะ นี่ขนาดเวอร์ชันธรรมดาเนี่ย แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ชื่อไม่ขึ้น เอ้าคะแนน lucky เต็ม มาหน่อยมาหน่อยคะแนน lucky นั่นให้โชคกันหน่อยเพื่อน สุ่มก็ออกยากแล้ว ควรจะมาในคะแนน lucky ง่ายๆนะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ 2,700 โห 2,700 ผมได้ A บวกชิ้นเดียว บ้าตาย ไม่มีอะไร ไปต่อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่ขึ้นเลยชื่อฉัน <laughs> GPS No 00นะเฮ้ยขึ้นหน่อย แสดงชื่อหน่อย โอ้โห แสงไม่ขึ้นนะ เอมาเป็นกระบุงเลยมั้งเนี่ย โอ้ยยากเลยเพื่อน ชื่อไม่ขึ้นนะ ผมไม่ออกเลยทุกคนนี่อย่างวะ เท่าไหร่เนี่ย 3,200 แล้วอ่ะ 3,200 ได้ไอ้บวกชิ้นเดียวโอ้โหใจร้ายแต่ว่า ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้นะ สุ่มแล้วไม่ค่อยออกอ่ะผมแนะนำว่าพักก่อนนะครับ พักก่อน <laughs> รอดึกๆหรือไม่ก็วันหลังค่อยมาสุ่มก็ได้ไม่ต้องรีบนะแต่ผมเนี่ยทำคลิปไง ทำคลิปมันก็ต้องทำให้นี่เนาะทำให้ปิดเพื่อจะเอามารีวิวไง โอ้กิบเลย 3แล้ว มาแบบเงียบๆว่ะ <laughs> ก็สมควรมาแหละแหม 4,000 แล้วเว้ยเอ้ยชื่อขึ้นว่ะโอ้ยชื่อขึ้นช้าโอ้ชื่อขึ้นช้าหาเอ้ย มาไหมเนี่ยโอ้โหไม่มานะแสงอุตสามา เละเทะทุกคน <laughs> จีนี้ เบรกก่อนเบรกก่อน เท่าไหร่เนี่ย 4,000 โหดเหรอวะฮะ ถึงออกยากเนี่ย หรือว่าต้องเติม 69 บาทตรงร้านค้าลึกลับอ่ะได้นี่เลยนะได้ S 1 อันเลยนะว้าวถ้าดวงดีสุ่มได้5 อันโอ้โห <laughs> กรีดแตก เดี๋ยวไปดูก่อนนะ 4,000 ใช่ไหมโอ้โห 4,000 ได้ผมได้ A บวก2 อันเดี๋ยวนะ ถ้า 2,000 ได้ A บวก1 อันใช่ไหมเดี๋ยว 4,000 ได้ A บวก2 อันเท่ากับตก ชิ้นละ 2,000 ฮะ <laughs> A บวกชิ้นละ 2,000 โอ้โห แพงเกินไปแล้วเพื่อน ไม่ติดนะA บวกไม่ติดเลย ชื่อไม่ขึ้นนะ โอ้โห <coughs> ยากไปไหนวะ มาละ ชิ้นที่ไหน 4ป่ะ น่าจะ4นะ5ไปเลยเพื่อน5เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ต้องเบรกก่อน สักแป๊บหนึ่งโอ้โหไม่งั้นนะเธอ6เลยไม่ แสงไม่ขึ้นแสงไม่ขึ้น โอ้โห แสงมาหน่อยแสงมาหน่อย แสงไม่ขึ้นนะ รีบเหรอ <laughs> สุ่มไวเกินเหรอวัตถุดิบออกไม่ทันเหรอ ทำไมไม่ เป็นวัตถุดิบ A บวกเลย เหมือนจะขาดอยู่3ชิ้นป่ะของผมเนี่ย แล้วก็ขี้หลงขี้ลืมด้วยนะ ไม่มีอะไร ตอนนี้โดนไปแล้ว 5,000 5,000 5,000 ขาดไอ้บวก3ชิ้นนะ นึกว่าจะโดนชิ้นละ 2,000 <laughs> ก็แหละ ถ้าโดนชิ้นละ 2,000 7 ชิ้นเท่าไหร่วะ 14,000 โอ้เกินไปแล้วเพื่อน ไม่มา ไม่มีอะไร มาเถอะไม่มานะไม่มานะหมดโปรแล้วเนี่ย ที่อินโดหมดโปรแล้วเนี่ยอึ๊บไม่มานะ ไอ้จี้เนี่ยไอ้รองเท้ายูนิคอร์นเนี่ยผมว่าเดี๋ยว ไอ้ เวอร์ชันนั้นมา เวอร์ชัน dark มาผมก็น่าจะได้หาไงจี้นี้มันน่าจะดีอ่ะ โอ้โห <laughs> กิบเลยผ่านไปแล้ว 5,000 กว่า น่าจะหมดโปรละเดี๋ยวเปิดอันเนี้ยคะแนน lucky เสร็จกลับบ้านแล้วแหละ ไม่ได้เลยนะคะแนน lucky กลับมาที่ภาษาบ้านเราแล้วไปซึมต่อนะครับผมเนี่ยขาด A บวกอีก3ชิ้นนะ อีก3ชิ้นเท่านั้นแต่ตอนเนี้ยโดนไปเยอะแล้วนะครับ เกือบ 6,000 แล้วมั้ง เฮ้ย <laughs> อย่างเงียบสิเฮ้ยภาษาไทยอ่ะ ฉันเป็นคนไทยนะจ๊ะนะจ๊ะ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร แสงไม่ขึ้นเลย แสงไม่ขึ้นก็ไม่ได้ลุ้นเลยนะเอ้ยแสงไม่ขึ้นอีกแล้ว แสงขึ้นแต่ว่าเป็นแสงสีทองให้เอสเลยได้ไหม ฮะ บักปะเนี่ยภาษาไทยเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้นะจากภาษาไทยเนี่ย ไม่รักคนไทยด้วยกันเหรอเพื่อน โอ้โห เกินไปแล้วเกินไปแล้ว ไม่ออกเลย เปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ โอ้เดี๋ยวนะแค่จี้ธรรมดาจะโดนเป็นหมื่นเลยเหรอวะ เอาเต็มนะ ออกยากออกเย็นจริงๆเลย ไม่ได้อะไรเลยคะแนนลัคกี้ มาเถอะโอ้โหไม่ออกเลยเดี๋ยวไปขาย ไอ้ วัตถุดิบที่มันล้นกัน ไปสุ่มต่อ มาเถอะ อีก3ชิ้นเอง โอ้โห <laughs> กิบเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ออกเลยแสงสามาแสงมาแต่ว่าไม่มานะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น ทำไงมันจะมาให้เนี่ย ต้องกลับไปภาษาอินโดอีกรอบเหรอเอ ไม่อยากได้แล้วเออยากได้เนี่ยเอบวก แสงไม่ขึ้นเลย ไม่ออกอีก แสงมาแต่ว่าวัตถุดิบก็ไม่มา มาเถอะโอ้ยากไปไหนวะ ขาดอีก2อันเนี้ย คะแนนลัคกี้เต็ม ตาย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  ยังแพงเลย ไม่มีอะไร <laughs> คะแนนลัคกี้ก็ไม่ช่วยเลยโอ้ยสุ่มก็ยากคะแนนลัคกี้ก็ไม่ค่อยออกเลย ไปต่อ มาเถอะโอ้ไม่มาแสงสาขึ้นแต่ว่ามันไม่มาแสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น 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 โหล็อกสุดๆไหวดีผมอะ ไม่มีอะไร มาเถอะโอ้ไม่มา <laughs> มาให้ฉันหน่อย อีก2อันเอง เอบานเลย โหยทุกคนโคตรยากเลยว่ะ หรือว่าผมดวงไม่ดีวะเนี่ย ล็อกสุดๆเลยโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย 8,000 ใช่ไหม 8,300 ฮะ 8,300 แล้วเหรอเนี่ย ผมมีเศษอยู่ 9,700 ใช่ไหม 9,700 เหลือเท่าไหร่ 1,400 เศษมานะ โอ้โหนี่ขนาดแค่ เวอร์ชันธรรมดาเนี่ย เวอร์ชัน dark ก็ไม่รอบนั่นน่ะ 20,000 นั่นเหรอ ออกมาตั้งหลักก่อน โอ้โหนี่ไง สุดยอดสุดยอดขายอยู่2อันนะ มีอะไรที่จะเปิดได้มั่งเนี่ย <laughs> รางวัล login login ได้100ไปถึงต่อ ก็ยังชั่วเลยนะตอนที่ไปอินโดอ่ะมันยังได้ มาบ้างนะ นี่ถ้ามันเหมือนภาษาไทยนี่แย่เลยเนี่ยเฮ้ยไม่ค่อยออกเลยว่ะภาษาไทยเนี่ยเป็นอะไรของมันวะ ไม่อวยเหรอ ฮะ หรือมันยาก <coughs> โอ้ทุกคน โคตรยากเลยว่ะ มาเถอะ เดี๋ยวผมเปิดคะแนนลัคกี้เสร็จกับอินโดเหมือนเดิมแล้ว ต้องพึ่งอินโดแล้ว <laughs> ไอคลิปเนี้ย ผมเปลี่ยนมาเป็นภาษาอินโดอีกรอบนะทุกคน <laughs> ไปสุ่มต่อนะครับการ์ดอีก2ชิ้นนะ A บวก ชื่อขึ้นไหมเนี่ยชื่อไม่ขึ้นนะแสงอุตสามา ชื่อไม่ขึ้นแสงมารัวแสงมารัวแสงมารัว ชื่อขึ้นไหมเนี่ยชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้นโอ้ยพอแล้ว A เนี่ยนะ อยากได้ A บวกเพื่อน A นะครับ A ชื่อไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น เฮ้ย <laughs> ล็อกสุดๆอะไอดีผมอะ เฮ้ยแสงมาขนาดนี้ไม่ได้ A โอ้ย A อินโดก็แล้วไทยก็แล้วไปอังกฤษไหม เฮ้ยมาหน่อยโอ้โหชื่อไม่ขึ้นเลย อีกแล้ว <laughs> โอ้ตาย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  จะ10,000แล้วอ่ะทุกคนโอ้โหจี้นี้ แพงจังวะ มันโหดเหรอฮะ มันโหดเหรอ โอ้ยคะแนนลัคกี้ก็ไม่ติดเลย โอ้ยต้องให้บ่นนะขาดชิ้นหนึ่ง สมควรมาให้ผมแล้วล่ะ10,000แล้วอ่ะ ชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อไม่ขึ้น โอ้ ชื่อไม่ขึ้นนะแสงไม่ขึ้นด้วย แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ชื่อไม่ขึ้นนะ โอ้โหโคตรยากอ่ะอีเวนต์นี้ สุดยอดสุดยอดโอ้ถ้าไม่มีเพชรอีกกิ๊ดแตกนะเนี่ย <laughs> เอ้ย10,000 กว่าแล้วตอนเนี้ย มาในคะแนนลัคกี้สักครั้งนี่ <laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ กะว่าจะทำอีกสักจี้หนึ่งไอ้จี้นั่นน่ะไอ้อะไรนะ ปืนหมัดเชื่อจื้ออะไรน่ะกะว่าจะทำมารีวิวไม่ทำแล้วเอาแค่จี้เดียวพอแล้ว จี้เดียวก็เกินพอแล้ว โอ้ทุกคนโคตรยากเลยว่ะ สุดๆอ่ะ เนี่ยผมก็เพิ่งสุ่มตอนอีเวนต์มาเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย คะแนนลัคกี้ก็ไม่ออกให้เลยนะ <laughs> เอพอแล้วเราไม่อยากได้แล้วเอเราอยากได้เอบวก มาเถอะชิ้นสุดท้ายน่ะ โอ้โห ไม่อวยสุดๆไม่อวยสุดๆล็อกเราสุดๆเอ อยากได้เอบวกเฮ้ย ชื่อไม่ขึ้นเพราะว่าแสงไม่ขึ้นนะ โอ้ทุกคน โคตร <laughs> ไม่รู้จะด่ามันยังไงดีอะ ดูดิไม่ติดเลยอะ อะไรเนี่ย โอ้ไอ้นี่ผมมีปัญหาเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย 12,000เหรอ 12,000ไปแล้ว อุ้ยนึกว่าจะมา <laughs> โอ้ยทำไมมันยากนี่วะ ต่อ เอ แสงไม่ขึ้นนะ เมาส์ผมก็เหมือนจะแห้งๆอ่ะ แสงไม่ขึ้น โอ้ยปิดทีโอ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย 12,000โอ้จี้เดียว 12,000เจริญพร <laughs> นี่ขนาดเวอร์ชั่นธรรมดาเนี่ยโดน 12,000 ปั๊บเอารองเท้านะใครอยากจะได้ไอ้ปืนหมัดเนี่ยชื่อก็แล้วแต่เลยนะ ปั๊บรองเท้าแรกผิดก็ กรี๊ดเลย <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้หมดกันน้อยๆอย่าหมดเยอะเหมือนผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย